จริงครับ อัตราการเต้นของหัวใจจะเป็นตัวบ่งบอกถึงความหนักเบาของการออกกำลังกาย ซึ่งจะส่งผลต่อประสิทธิภาพ สมรรถภาพของร่างกาย ซึ่งความหนักเบาของการออกกำลังกายนั้น วัดตามอัตราการเต้นของหัวใจนั้นมีวัตถุประสงค์แตกต่างกัน เราแบ่งอัตราการเต้นของหัวใจแบ่งเป็น ห้า โซนนะครับ ผู้ที่มีระดับการเต้นของหัวใจอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการเต้นสูงสุดของหัวใจ เราเรียกว่าโซนหนึ่ง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราเรียกว่าโซนสอง อันนี้เป็นการออกกำลังกายชนิดเบา ซึ่งการออกกำลังกายระดับนี้จะช่วยเผาผลาญไขมันเป็นหลัก เหมาะสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายโดยทั่วไปนะครับ เช่นการเดินเร็วหรือการวิ่ง เราแนะนำการออกกำลังกายในระดับนี้สำหรับนักวิ่งนะครับ สำหรับการออกกำลังกายที่หนักขึ้น คือการออกกำลังกายที่มีการเต้นของหัวใจอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเต้นของหัวใจสูงสุดคือโซนสาม และ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดนะครับ คือโซนสี่ การออกกำลังกายชนิดนี้เนี่ยจะเพิ่มสมรรถภาพของร่างกายมากขึ้น นอกจากจะช่วยลดไขมันแล้ว ยังช่วยเพิ่มความแข็งแรง ความอดทนของร่างกาย และช่วยลดน้ำหนัก การออกกำลังกายชนิดนี้อาจจะทำได้โดยการปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ การวิ่ง หรือแม้กระทั่งเวทเทรนนิ่ง เช่นการออกกำลังกายโดยต้านแรงโน้มถ่วงนะครับ การออกกำลังกายชนิดนี้เนี่ยแนะนำให้ปฏิบัติประมาณ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ สำหรับการออกกำลังกายที่หนักมากนะครับ คือโซนห้า คือมีอัตราการเต้นของหัวใจ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดในแต่ละคน การออกกำลังกายชนิดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับนักกีฬา หรือผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำ เพราะเนื่องจากว่าจะต้องใช้กำลังนะครับ รวมทั้งร่างกายที่หนักพอสมควรนะครับ จึงไม่แนะนำให้ออกกำลังกายในระดับนี้สำหรับผู้ที่เพิ่งออกกำลังกายใหม่ๆครับ